โอเคครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ในการหาลิงก์ m3u8 นะครับในตัวของ Google Chrome นะครับผม ก็วิธีการวันนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับโดยใช้แค่แอปพลิเคชันตัว Google Chrome เท่านั้นนะครับส่วนแอปเสริมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อันดับแรกนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนครับผม นะครับ ส่วนในตัวช่วยในการหาตัว m3u8 เนี่ยนะครับง่ายๆเลยครับเราเข้าไปกดตรง App Store นะครับของ Google Chrome นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในร้านค้าบนเว็บนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปทำการติดตั้งได้นะครับ โดยแอปพลิเคชันวันนี้นะครับที่เราจะนำมาติดตั้งใช้ในการค้นหา m3u8 เนี่ย นะครับก็จะชื่อแอปว่า Clash Buddy นะครับผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปนะครับพิมพ์เข้าไป โอเคครับพอหลังจากนั้นนะครับกดคลิกเข้าไปเลย ก็จะขึ้นตัวของ ส่วนขยายนะครับหรือแอปพลิเคชันตัว Clash Buddy นะครับก็ทำการติดตั้งไปได้เลย ตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปใน Chrome เพิ่มส่วนขยายครับ โอเคครับตอนนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นหน้าต่างขึ้นมาบอกว่ามีการเพิ่มตัว Clash Buddy ลงใน Chrome เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น เราเข้าไป กด ตัว ไปเปิดนะครับตัว Clash Buddy ครับโดยการเช็คตรงที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ไปในส่วนขยาย นะครับไปดูว่ามีการเปิด เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีการเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเรากลับมา หน้าของ Google เลยนะครับ โดยเว็บไซต์วันนี้นะครับที่ผมจะดึงลิงก์ขึ้นมานะครับก็จะเป็นเว็บ V8 Movie นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมจะเอาหนังเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ God of War นะครับ ที่การหาแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว เลื่อนลงมาตรงคลิปวิดีโอนะครับของภาพยนตร์ นะครับแล้วกด play ได้เลย นะครับถ้าเราติดตั้งตัวแอป Clash Buddy เนี่ยนะครับสังเกตดูว่ามันจะข้ามตัวของโฆษณาออกไป เมื่อเรากดไปที่คลิปวิดีโอนะครับหรือหนังเรื่องนั้นแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าตรงแอปเนี่ย นะครับ มันจะขึ้นนะครับว่ามีการค้นพบตัว M3U8 ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเราไปกดที่แอปพลิเคชัน เสร็จแล้วเนี่ยมันจะโชว์ลิงก์ขึ้นมาครับ เรา ไปทำการ คลิกขวานะครับเลือกตรวจสอบ ตอนนี้เราได้ตัวลิงก์ของ m3u8 มาแล้วนะครับ นี่คือลิงก์ของไฟล์หนัง วิธีการเช็คนะครับ เราไปดับเบิลคลิกตรงลิงก์คลิกขวานะครับ เลือกคัดลอกนะครับ เดี๋ยววิธีการเช็คผมจะใช้แอปพลิเคชัน VLC นะครับ โอเค แอปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ โดยไปที่สื่อครับ เลือกเปิดนะครับ กระแสเครือข่าย เดี๋ยวผมวางลิงก์ไปดูนะครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ เพื่อเข้าใจได้ง่ายนะครับ กดวางลิงก์เข้าไปลองเช็คดูนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่า โอเคครับ วิดีโอเราเล่นได้ตามปกตินะครับ แปลว่าลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ ใครที่ อยากได้นะครับลิงก์ตัว m3u8 นะครับ โดยการใช้ Google Chrome ผมแนะนำวิธีนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว Clash Buddy เนี่ย ตัวนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในการค้นหา นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมหรือมีปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถ แจ้งเข้ามาได้ครับ พร้อมยินดีให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาครับผม